สวัสดีครับทุกท่านนะครับ สมาชิกทุกท่านเลย พบกับผมนะครับไพวันกอมจิตวันที่ 12 พฤษภาคม 58 นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับ วิธีการติดตั้งชุดกลอง VSTI นะครับ EZDrummer2 นะครับ ซึ่งผมโหลดมาเมื่อคืนนะครับ จากสมาชิกที่ท่านได้มอบให้มานะครับ เป็นไฟล์บิตนะครับ 28.4 กิกะไบต์นะครับ ก็ใช้เวลาโหลดครึ่งคืนนะครับ ลองมาดูวิธีการนะครับ ก็ ทดสอบก่อนไม่รู้เสียงจะดังถึงตอนไหน เพราะว่า ตอนบันทึกนี้เสียงอาจจะดับนะครับ อาจจะดับ เดี๋ยวผมก็จะมาบันทึกเสียงใส่เข้าไปให้ทีหลังนะครับ นี่คือหน้าตาที่ได้มานะครับ ทั้งหมดเลย โหลดมาครึ่งคืนได้มานี่ครับ ตัวที่ผมบีบเป็นไฟล์ zip ไฟล์ RAR ไว้ก็คือว่ามันเป็นไฟล์สำคัญครับ ตัว crack ที่เราเรียกกันนะครับ เดี๋ยวมันจะโดนลบออกไปนะครับ ตอนติดตั้งแนะนำให้ลบ ให้ปิดป้องกันไวรัสนะครับ แล้วก็ถอดเน็ตออกนะครับ เดี๋ยวปิดป้องกันไวรัสแล้วเข้าเน็ตญาติจะมาเยี่ยมนะครับ ตัวที่ขึ้น EZX นี่เป็นชุดกลองของเขาครับเนี่ย นะครับ เป็นชุดสำเร็จของเขาหมดเลยทั้งหมด แล้วก็จะมีเป็นตัวอัปเดตนะครับ ตัวอัปเดตไว้ทีหลังนะครับ ตัวชุดกลองผมเอาไว้ทีหลัง ผมจะลงตัวหลักก่อน ตัวหลักก็คือ EZDrummer2 นะครับ แล้วก็มีตัวอัปเดต อัปเดตก็คือติดตั้งหลังจากตัวลงตัวนี้แล้ว เริ่มกันเลยครับ ดับเบิลคลิกนะครับ เป็นไฟล์ ISO ติดตั้งผ่าน Daemon Tool นะครับ ให้ Daemon Tool Mount Image ไปเลยครับ ไปแล้วนะครับ นี่ครับ มาอยู่นี่ Install นะครับ ผมติดตั้งระบบ 32 บิตนะครับ ที่อยู่ของเขานะครับนี่ ถ้ามีโปรแกรม Sonar อยู่ในเครื่อง เขาจะไปที่ Cakewalk VSTi Plugin นะครับ เนี่ยจะมีชื่อเขาทูนตักนะครับเนี่ย ถ้าไม่มีนะครับ เขาจะสร้างโฟลเดอร์ขึ้นมาเองนะครับ ถ้าไม่มี Sonar นะครับ เขาจะทำของเขาขึ้นมาเอง ตัวนี้เราเอาตามนี้ครับ ตอนนี้ตรวจสอบระบบซอฟต์แวร์อยู่นะครับ ความเข้ากันได้ของระบบนะครับ ใช้เวลาพักหนึ่ง คือป้องกันนะครับ ตัวซอฟต์แวร์เนี่ยมันออกแบบมาป้องกันว่าลงไปแล้วจะใช้งานไม่ได้ นะครับ เดี๋ยวก็ลองดูครับตอนติดตั้งไปแล้ว ตอนจะใส่คีย์บางครั้งมันก็จะบันทึกวิดีโอไม่ได้ครับ ก็จะเป็นวิดีโอใบ้นะครับ <laughs> เดี๋ยวผม ใช้ใน Sony Vegas เอาเสียงเพิ่มเข้ามาให้นะครับ สักครู่นะครับกำลังตรวจสอบอยู่เขาตรวจสอบเสร็จแล้วเขาจะข้ามไปเลยครับ ถ้าข้ามขั้นตอนนี้ไม่ได้ก็คือ หมดสิทธิ์ครับติดตั้งไม่ได้แสดงว่ามีข้อผิดพลาด ไม่มี sound card เขายังไม่ยอมเลยครับ เราติดตั้ง driver sound card ไม่สมบูรณ์เขาก็ไม่ยอมครับ เหมือนกับเขาทำงานเรื่องเสียงนะครับถ้าไม่มีเสียงให้เขาออกเขาจะไม่ยอมนะครับ นี่ก็ copy ไฟล์นะครับสำหรับ โปรแกรมตัวหลักนะครับนี่ตัวหลักก็คือนี่ครับ EZDrummer Home นี่แหละครับคือโปรแกรมตัวหลักของเขา ต้องลงตัวนี้ก่อนทุกครั้งครับ นะครับพักใหญ่นะครับ ก็ไฟล์เขาค่อนข้างใหญ่ตัวนี้ เรียบร้อยนะครับได้มาก็กด finish นะครับ ตรงนี้ออกไปได้เลยครับนี่ถอยออกไปได้เลยปิดไปเลยเลยครับ ทีนี้เราก็มาตัวอัปเดตครับไล่ไปเลย double click ครับ mouse image ไปเลยครับ32 บิตนะครับ ไปเรื่อยๆครับ next ไป ตัวนี้เสร็จแล้วนะครับออกไปเช่นกันนะครับ ตัวอัปเดตที่2นี่ครับ ตัวนี้ผมไม่เข้าใจว่ามันคืออะไรเขาให้ติดตั้งก็ติดตั้งครับ อ๋อ มีฟอร์ม อ๋อมีเวอร์ชันนี้ลงไปแล้วคือตัวแรกเมื่อกี้ที่เราเอาติดตั้งไปนะครับ32เช่นเดิมนะครับ มันบอกว่าจะอัปเดตเพิ่มไหมอัปเดตเลยครับ เรียบร้อยครับ ถอยออกมานะครับ ทีนี้ก็คือ ขั้นตอนต่อไปก็คือว่า ตัวโปรแกรมนี้มันจะมีไฟล์ VSTI ก็คือตัวไฟล์นามสกุล dll .dll นะครับ เราไปตรวจสอบ กดตรงนี้ครับ ตรงแคลกเขาเนี่ย นี่ครับ ทุนทักคีแกนนะครับ ได้มาอย่างนี้นะครับ อันดับแรกให้กดเลือกตรงนี้ครับ เราทำงานกับ EZDRUMMER2 ก็กดอย่างนี้ครับ แล้วก็กดตรงนี้เลยนะครับ ปึ๊ก เขาจะถามหาครับว่าอยู่ที่ไหนครับ นี่เห็นไหมครับ โปรแกรม Cakewalk ถ้าเราไม่มั่นใจให้หาอย่างนี้ครับ คอมพิวเตอร์ ไดซี Program Files Cakewalk VSTI นะครับ แล้วก็ทูนตัก แล้วก็ตัวนี้ครับ Open นี่ครับ เขาบอกว่าเรียบร้อยแล้ว เห็นไหมครับ ทีนี้ต่อไปนะครับ ก็ตัวสำคัญแหละที่ผมบอกว่า ตัววิดีโอมันจะหยุดการบันทึกหรือเปล่านะครับ ต้องลองดู เดี๋ยวถ้าเสียงหายก็ค่อยว่ากันใหม่ ค่อยเอาใส่เข้ามานะครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือต้องเปิดไอคอนตัวนี้ครับ ลองดูนะครับ ถ้าไมค์หายก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง แรกนะครับ ให้กด ตรงนี้เลย อันดับแรกนะครับ กดตรงนี้นะครับ คือ เราจะ เขาเรียกว่าลงทะเบียนแบบไม่ออนไลน์ครับ แบบปิดนะครับ กดตึกอย่างนี้ครับ นี่เขาจะขึ้นมาอย่างนี้นะครับ เนี่ย ให้ Copy ID นะครับ ID ตัวนี้นะครับ นี่กด Copy นะครับ Copy มานะครับ ตึ๊บ แล้วเอามาวางตรงนี้ วางไปเลยครับปึ๊บ กดตรงนี้นะครับ ให้มีซีเรียลนะครับ ชึบ นะครับ ทีนี้ ย้อนกลับมาตรงนี้ อ๋อ ตรงนี้ก่อนครับ ตรงนี้ก่อน โค้ดก่อน ชึบกดตรงนี้ให้เกิดนะครับ ให้มันมีไฟล์ขึ้นมาตรงนี้นะครับ ชึบ นี่ครับ ไฟล์ตัวนี้ เขาบอกว่าจะเอาไปไว้ที่ไหนให้เอาไปไว้ที่นะครับตัวสีน้ำเงินเนี่ย ไว้ที่โปรแกรมนะครับที่พวกเขาอยู่ก็คือ Program Files แล้วก็ Toontuck ของเขา EZDrummer นี่ครับแล้วก็กด save เลย นี่ครับกด save ไปเลย ให้เขาอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วย้อนกลับมาตรงนี้นะครับ กดไปเลือกหาไฟล์ที่เราไปวางไว้เมื่อกี้เนี่ย เจอแล้วกด Open เลยครับ แล้วก็กดตรงนี้นะครับ จึ๊บนี่ครับ ใช้ได้สมบูรณ์แบบ 100% เห็นไหมครับ Enjoy your Toontuck product โอเคนะครับ เนี่ยมาแล้ว เนี่ยพร้อมทำงานแล้วครับ เสียงเขาจะเบาลง ตัวนี้หน้าต่างพวกนี้หมดหน้าที่แล้วนะครับ ทีนี้ก็จะมีหน้าที่อีกสำหรับชุดกลองชุดต่อๆไปก็จะมีลักษณะคล้ายๆกันอย่างนี้ครับแต่คลิปนี้เอาแค่นี้ก่อน เนี่ยออกไปได้เลยนะครับ ตัวนี้คือเราเคาะเล่นเป็น standalone แล้วได้แล้ว โอเคนะครับคลิปนี้ก็การติดตั้งเบื้องต้นนะครับ เรียบร้อยสมบูรณ์นะครับ บางครั้งก็ถ้าท่านดูไม่ทันสงสัยก็ย้อนดู ตัวนี้มันเป็นคู่มือภาษาอังกฤษนะครับผมว่าผมจะทำเป็นภาษาไทยนะครับทำเป็นคู่มือแนบไว้ นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีทุกท่านครับ ที่อยู่ของเขานะครับนี่ ถ้ามีโปรแกรม Sonar อยู่ในเครื่องเขาจะไปที่ Cakewalk VSTi Plugin นะครับเนี่ยจะมีชื่อเขา Toontuck นะครับเนี่ย ถ้าไม่มีนะครับเขาจะสร้างโฟลเดอร์ขึ้นมาเองนะครับถ้าไม่มี Sonar นะครับ เขาจะทำของเขาขึ้นมาเองตัวนี้เราเอาตามนี้ครับ ตอนนี้ตรวจสอบระบบซอฟต์แวร์อยู่นะครับความเข้ากันได้ของระบบนะครับ ใช้เวลาพักหนึ่ง คือป้องกันนะครับตัวซอฟต์แวร์เนี่ยมันออกแบบมาป้องกันว่าลงไปแล้วจะใช้งานไม่ได้ นะครับ เดี๋ยวก็ลองดูครับตอนติดตั้งไปแล้ว ตอนจะใส่คีย์บางครั้งมันก็จะบันทึกวิดีโอไม่ได้ครับ ก็จะเป็นวิดีโอใบ้นะครับ <laughs> เดี๋ยวผม ใช้ใน Sony Vegas เอาเสียงเพิ่มเข้ามาให้นะครับ สักครู่นะครับกำลังตรวจสอบอยู่เขาตรวจสอบเสร็จแล้วเขาจะข้ามไปเลยครับ ถ้าข้ามขั้นตอนนี้ไม่ได้ก็คือ หมดสิทธิ์ครับติดตั้งไม่ได้แสดงว่ามีข้อผิดพลาด ไม่มี sound card เขายังไม่ยอมเลยครับ เราติดตั้ง driver sound card ไม่สมบูรณ์เขาก็ไม่ยอมครับ เหมือนกับเขาทำงานเรื่องเสียงนะครับถ้าไม่มีเสียงให้เขาออกเขาจะไม่ยอมนะครับ นี่ก็ copy ไฟล์นะครับสำหรับ โปรแกรมตัวหลักนะครับนี่ตัวหลักก็คือนี่ครับ EZDrummer Home นี่แหละครับคือโปรแกรมตัวหลักของเขา ต้องลงตัวนี้ก่อนทุกครั้งครับ นะครับพักใหญ่นะครับ ก็ไฟล์เขาค่อนข้างใหญ่ตัวนี้ เรียบร้อยนะครับได้มาก็กด finish นะครับ ตรงนี้ออกไปได้เลยครับนี่ถอยออกไปได้เลยปิดไปเลยเลยครับ ทีนี้เราก็มาตัวอัปเดตครับไล่ไปเลย ดับเบิลคลิกครับเมาส์ image ไปเลยครับ32 บิตนะครับ ไปเรื่อยๆครับ next ไป ตัวนี้เสร็จแล้วนะครับออกไปเช่นกันนะครับ ตัวอัปเดตที่2นี่ครับ ตัวนี้ผมไม่เข้าใจว่ามันคืออะไรเขาให้ติดตั้งก็ติดตั้งครับ อ๋อ มีฟอร์ม อ๋อมีเวอร์ชันนี้ลงไปแล้วคือตัวแรกเมื่อกี้ที่เราเอาติดตั้งไปนะครับ32เช่นเดิมนะครับ มันบอกว่าจะอัปเดตเพิ่มไหมอัปเดตเลยครับ เรียบร้อยครับ ถอยออกมานะครับ ทีนี้ก็คือ ขั้นตอนต่อไปก็คือว่า ตัวโปรแกรมนี้มันจะมีไฟล์ VSTI ก็คือตัวไฟล์นามสกุล dll .dll นะครับ เราไปตรวจสอบ กดตรงนี้ครับ ตรงแคลกเขาเนี่ย นี่ครับ ทุนทักคีแกนนะครับ ได้มาอย่างนี้นะครับ อันดับแรกให้กดเลือกตรงนี้ครับ เราทำงานกับ EZDRUMMER2 ก็กดอย่างนี้ครับ แล้วก็กดตรงนี้เลยนะครับ ปึ๊ก เขาจะถามหาครับว่าอยู่ที่ไหนครับ นี่เห็นไหมครับ โปรแกรม Cakewalk ถ้าเราไม่มั่นใจให้หาอย่างนี้ครับ คอมพิวเตอร์ ไดซี Program Files Cakewalk VSTI นะครับ แล้วก็ทูนตัก แล้วก็ตัวนี้ครับ Open นี่ครับ เขาบอกว่าเรียบร้อยแล้ว เห็นไหมครับ ทีนี้ต่อไปนะครับ ก็ตัวสำคัญแหละที่ผมบอกว่า ตัววิดีโอมันจะหยุดการบันทึกหรือเปล่านะครับ ต้องลองดู เดี๋ยวถ้าเสียงหายก็ค่อยว่ากันใหม่ ค่อยเอาใส่เข้ามานะครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือต้องเปิดไอคอนตัวนี้ครับ ลองดูนะครับ ถ้าไมค์หายก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง แรกนะครับ ให้กด ตรงนี้เลย อันดับแรกนะครับ กดตรงนี้นะครับ คือ เราจะ เขาเรียกว่าลงทะเบียนแบบ ไม่ออนไลน์ครับ แบบปิดนะครับ กดตึกอย่างนี้ครับ นี่เขาจะขึ้นมาอย่างนี้นะครับ เนี่ย ให้ copy ID นะครับ ID ตัวนี้นะครับ นี่กด copy นะครับ copy มานะครับ ตึ๊บ แล้วเอามาวางตรงนี้ วางไปเลยครับปึ๊บ กดตรงนี้นะครับ ให้มีซีเรียลนะครับ ชึบ นะครับ ทีนี้ ย้อนกลับมาตรงนี้ อ๋อ ตรงนี้ก่อนครับ ตรงนี้ก่อน โค้ดก่อน ชึบกดตรงนี้ให้เกิดนะครับ ให้มันมีไฟล์ขึ้นมาตรงนี้นะครับ ชึบ นี่ครับ ไฟล์ตัวนี้ เขาบอกว่าจะเอาไปไว้ที่ไหน ให้เอาไปไว้ที่นะครับ ตัวสีน้ำเงินเนี่ย ไว้ที่โปรแกรมนะครับ ที่พวกเขาอยู่ก็คือ Program Files แล้วก็ทูนตักของเขา EZDrummer นี่ครับ แล้วก็กด save เลย นี่ครับ กด save ไปเลย ให้เขาอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วย้อนกลับมาตรงนี้นะครับ กดไปเลือกหาไฟล์ที่เราไปวางไว้เมื่อกี้เนี่ย เจอแล้วกด Open เลยครับ แล้วก็กดตรงนี้นะครับ สวัสดีครับทุกท่านนะครับ สมาชิกทุกท่านเลย พบกับผมนะครับไพวันกอมจิตวันที่ 12 พฤษภาคม 58 นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับ วิธีการติดตั้งชุดกลอง VSTI นะครับ EZDrummer2 นะครับ ซึ่งผมโหลดมาเมื่อคืนนะครับ จากสมาชิกที่ท่านได้มอบให้มานะครับ เป็นไฟล์บิตนะครับ 28.4 กิกะไบต์นะครับ ก็ใช้เวลาโหลดครึ่งคืนนะครับ ลองมาดูวิธีการนะครับ ก็ ทดสอบก่อนไม่รู้เสียงจะดังถึงตอนไหน เพราะว่า ตอนบันทึกนี้เสียงอาจจะดับนะครับ อาจจะดับ เดี๋ยวผมก็จะมาบันทึกเสียงใส่เข้าไปให้ทีหลังนะครับ นี่คือหน้าตาที่ได้มานะครับ ทั้งหมดเลย โหลดมาครึ่งคืนได้มานี่ครับ ตัวที่ผมบีบเป็นไฟล์ zip ไฟล์ RAR ไว้ก็คือว่ามันเป็นไฟล์สำคัญครับ ตัว crack ที่เราเรียกกันนะครับ เดี๋ยวมันจะโดนลบออกไปนะครับ ตอนติดตั้งแนะนำให้ลบ ให้ปิดป้องกันไวรัสนะครับ แล้วก็ถอดเน็ตออกนะครับ เดี๋ยวปิดป้องกันไวรัสแล้วเข้าเน็ตญาติจะมาเยี่ยมนะครับ ตัวที่ขึ้น EZX นี่เป็นชุดกลองของเขาครับเนี่ย นะครับ เป็นชุดสำเร็จของเขาหมดเลยทั้งหมด แล้วก็จะมีเป็นตัวอัปเดตนะครับ ตัวอัปเดตไว้ทีหลังนะครับ ตัวชุดกลองผมเอาไว้ทีหลัง ผมจะลงตัวหลักก่อน ตัวหลักก็คือ EZDrummer2 นะครับ แล้วก็มีตัวอัปเดต อัปเดตก็คือติดตั้งหลังจากตัวลงตัวนี้แล้ว เริ่มกันเลยครับ ดับเบิลคลิกนะครับ เป็นไฟล์ ISO ติดตั้งผ่าน Daemon Tool นะครับ ให้ Daemon Tool Mount Image ไปเลยครับ ไปแล้วนะครับ นี่ครับ มาอยู่นี่ Install นะครับ ผมติดตั้งระบบ 32 บิตนะครับ